จงพิจารณาตัวเองดูว่าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในความเชื่อหรือไม่ จงพิสูจน์ตัวเอง พี่น้องมีคนมากมายที่คิดว่าพระเจ้าเนี่ยอนุญาตให้เกิดภัยพิบัติหรือมีส่วนร่วมในเรื่องกลหนความวุ่นวายโชคร้ายที่ผู้คนต้องเจอนะคะต้องทนทุกข์ทรมาน มันเป็นเหมือนเพื่อนที่ ชอบคร่ำครวญนะว่า ฉันกำลังเนี่ยออกไปรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ทำไมฉันต้องแบบว่าไม่มีเงินใช้นะคะฉันทำงานเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวัน แล้วทำไมถึงพระเจ้าอนุญาตให้ลูกฉันเสียชีวิตนะคะ แต่สิ่งร้ายๆนั้นมันไม่ได้เกิดมาจากพระเจ้านะพระเจ้าไม่ได้มีส่วนร่วมในความชั่วร้ายเหลือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้คนต่างๆนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้สอดคล้องกับธรรมชาติของพระเจ้าพระเจ้าเป็นความรักที่สำแดงออกเป็นตัวบุคคลนะคะไม่มีความมืดในพระเจ้า เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราต้องทนทุกข์ที่ไม่ได้สอดคล้องกับการจัดเตรียมของพระเจ้าในข่าวประเสริฐนะคะมันต้องไม่มาจากพระเจ้า แต่ว่ามันเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณ แล้วเรื่องของฝ่ายวิญญาณเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องรับผิดชอบนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา มันสอดคล้องกับความเชื่อ แล้วก็วิธีการที่เราใช้ความเชื่อนั้นด้วยนะคะในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเม็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเคลื่อนที่ไปจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเคลื่อนไปนะคะและสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลยนะคะนี่เป็นการเอ่อเป็นถ้อยคำที่เต็มไปด้วยอำนาจอธิปไตยนะคะดังนั้นเราจึงต้องถามตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรกับความเชื่อของเรานะคะเรากำลังทำให้ความเชื่อของเราเนี้ยทำงานยังไงนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าแต่คนชอบธรรมนั้นจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ความเชื่อของเราเพื่อจัดการกับวิกฤตการณ์ในชีวิตทุกวันนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราที่ทุกวันเนี่ยเราตื่นขึ้นมานะคะเราจะใช้สิทธิอำนาจในการสร้างวันนี้ของเราว่ามันจะไปในทิศทางใดนะคะเราใช้สิทธิอำนาจของเราในการที่จะสั่งทำลายกิจการของมารซาตานหรือแผนงานของมารซาตานอะไรก็ตามที่มันมีอยู่ในวันนี้นะคะเราสามารถสั่ง ที่จะให้แผนงานของมันนั้นเป็นหมดเป็นหมันเป็นโมฆะไปนะคะเรามีสิทธิอำนาจที่จะทำสิ่งนั้นได้เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องเชื่อในการจัดเตรียมของพระเจ้าเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องผูกมัดอำนาจมืดวิญญาณชั่วเพื่อมันจะไม่มีส่วนในชีวิตของเรานะคะสิ่งเหล่านี้เมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราจะลงมือปฏิบัติแล้วดำเนินชีวิตในความเชื่อแล้วรู้ว่าเราจะชนะอยู่เสมอนะคะชัยชนะเนี่ยอยู่หน้าประตูทุกวันเมื่อเราตื่นขึ้นมาเราก็พบชัยชนะทันทีนะคะและเราก็ต้องป่าวประกาศชัยชนะนั้นออกมานะคะ ความเชื่อของเราต้องแสดงออกมาทั้งสิ่งที่เราคิดเราคิดด้วยความเชื่อสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าเราพูดออกมาด้วยความเชื่อสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าเราปฏิบัติตาม สิ่งที่เราเชื่อ ซึ่งสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้านะคะ หลายสิ่งมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่เราหวัง แต่มันไม่ใช่ความผิดของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้านั้นสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบก็คือว่าความผิดพลาดนั้นมาจากไหน ทำไมเรายังไม่เกิดผลนะคะ ทำไมเรายังพบเจอปัญหาอยู่ บางสิ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันเป็นการจ่ายราคาของเรานะคะ เพราะฉะนั้น เราสำรวจตัวเองว่ามีอะไรที่เรายังเปิดช่องให้นะคะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นช่วยเราในการที่จะเปิดเผยสำแดงให้กับเราว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เริ่มสำรวจจากตัวเอง เรามีเปิดช่องบาปอะไรให้หรือเปล่านะคะ เราเปลี่ยนท่าทีความคิดของเราหรือยัง สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นผลกระทบที่มาจากการกระทำของเราเองหรือเปล่านะคะ อย่ามัวแต่ไปโทษคนอื่น อย่ามัวแต่โทษสถานการณ์ในชีวิตหรือโอกาสในชีวิต อย่ามัวโทษพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า หลายครั้งส่วนใหญ่มันมาจากตัวเราเองนะคะ แล้วก็เป็นการงานของวิญญาณในสถานย่านฟ้าอากาศ ซึ่งพระเจ้าให้สิทธิอำนาจให้ความเชื่อกับเรา แล้วก็ให้วิธีการกับเราในการที่เราจะเอาชนะมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ทำไมเรายังอยู่ในความยากจน เพราะเราไม่เคย เพราะเราไม่เคยวางใจพระเจ้าในการจัดเตรียมนะคะ เรามัวแต่กังวลว่า เอ้ย วันนี้เงินจะไม่พออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็วิ่งหาทางออกด้วยตัวเองนะคะ แทนที่จะวางใจพระเจ้า เมื่อเรา ไม่มี แทนที่เราจะวางใจพระเจ้า แต่เราเริ่มโทรไปหาคนโน้นคนนี้ แล้วก็บ่นเรื่องความขัดสนของเรา บ่นปัญหาของเราให้คนอื่นฟังนะคะ เราไม่ควรทำอย่างนั้น ยิ่งเราบ่น ยิ่งเรา พูดในด้าน เนกาทีฟ นะคะ เรากำลังเปิดช่องให้มารซาตานทำงานมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรารู้สึกยังไง แต่เราจะพูดในสิ่งที่ตรงกันข้าม ถ้าเรารู้สึกว่าเราโอ้โหไม่มีเงินเลยเนี่ย เริ่มหนักใจว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้นะ เราจะบอกว่าเราขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมของพระองค์ พระองค์ทรงรู้ความต้องการของลูก แล้วพระเจ้าเป็นแหล่งพระพร พระองค์ทรงเป็นแหล่งการจัดเตรียมของข้าพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงจัดเตรียมผ่านอะไรก็ได้ ผ่านใครก็ได้ ผ่านงานอะไรก็ได้นะ นั่นเป็นวิธีการของพระเจ้า แต่เราขอบคุณไปที่พระองค์ว่าพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมสิ่งเหล่านั้นให้กับเรานะคะ นี่คือการใช้ความเชื่อนะคะ ต่อต้านความรู้สึกสงสัยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามเราจะพูดในสิ่งที่เป็นพระพร พี่น้องเราอวยพรตัวเองนะคะ เราอย่าหนักใจ ถ้าเรารู้สึกกลัวหรือหนักใจ ในพระนามของพระเยซูเราผูกมัดวิญญาณแห่งความกลัว ขับไล่วิญญาณแห่งความกลัว แล้วเราสั่งห้ามวิญญาณแห่งความกังวล เราสั่งว่า ประกาศว่าเราไม่มีความกังวลอีกต่อไป แต่เราเชื่อวางใจในพระเจ้า พระองค์ทรงทันเวลาเสมอ พระองค์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ เมื่อลูกอธิษฐาน พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของลูกนะ เราจะอธิษฐานแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น อย่าเปิดโอกาสให้ความกลัวหรือความกังวล อย่าเปิดโอกาสให้ปากของเราพูดในสิ่งที่ร้ายนะ ทุกสิ่งปิดนะแต่เราจะคิดดี เราจะพูดออกมาดี และเราจะ ทำตัวออกมาตามพระวจนะของพระเจ้านะคือตอบสนองทุกสิ่งตามพระคำของพระเจ้านะแล้วเมื่อนั้นมารซาตานไม่มีช่องไม่มีโอกาสที่จะโจมตีเราได้อีกนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ